สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคผมในที่สุดโบอา Stampede เนี่ยก็มาให้สุ่มแล้วนะผมมาตัวเดียวโดดๆเลยนะ ก็ผมมี ห้าพัน เพชรนะผมก็จะสุ่มสักให้มันเวลแปดสิบก็พอแล้วนะผมถ้าเวลร้อยเนี่ยไม่รู้ว่าจะออกไหมนะฮะ โอเคมาดูอัตรา drop มันหน่อยดีกว่าผมว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะผมโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะผม แต่ว่ามันมาในอ่าเซต Stampede นะแต่ว่ามันไม่น่าจะใช่ limited นะเนี่ยดูทรงแล้วนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็สุ่มไปเลยแล้วกันนะผม โอเค ก็หวังว่ามันจะออกเร็วๆนะผมก็จะได้ประหยัดเพชรไว้นะเพราะว่าโอ้โหโอ้สี่ตัวสามสี่ดาวสามตัวเลยนะผม จะได้ประหยัดเพชรไว้นะเพราะเดือนนี้เนี่ยก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีตัวอะไรพิเศษพิเศษมาหรือเปล่านะผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เดือนหน้าเนี่ยมีแน่ๆนะ อ่าสองเดือนหน้าเนี่ยคือกรกฎาคมกับสิงหาเนี่ยมีแน่ๆนะผมตัวพิเศษนะ ระหว่างนี้ก็ชิวๆไปได้เลยนะผม ห้าพัน เพชรนี่ก็คืออ่าผมผมว่าน่าจะใช้สัก สองพัน เพชรก็น่าจะเวลแปดสิบแล้วมั้งโบอาเนี่ยก็คือ ก็การันตีบัตรดำสองใบอ่ะเออถ้ามันเกลือจริงมันก็สักเวลแปดสิบก็ยังดีนะผม ก็ไม่อยากจะใช้ ห้าพัน เพชรให้หมดนะฮะ แต่ก็ ก็อยากให้อยากจะสุ่มให้มันเวลร้อยแหละก็เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะผม ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี ที่ผมจะแจกเหมือนเดิมนะผมก็เดี๋ยวรอไอ ไอ ดี อุนติกับเพจวันแจกให้ได้ก่อนเดี๋ยวหาเวลาแจกก่อนนะแล้วก็ตามด้วย ไอ ดี เบลโก้ไปลอสเปโลนะฮะ ไอ ดี นี้เนี่ยก็มี Stampede ครบเหมือนกันนะผมก็รอกิจกรรมแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมหาเวลาให้นะแน่นอนแจกแน่นอนนะผมไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเบี้ยวแน่นอนนะ โอเค แต่ถ้าใครอยากสุ่มโบอาให้คุ้มเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายวิ่งมาเลยมาเร็วโอ้โหดีกีตาร์มาแต่ไกลเลยฮะ คือถ้าใครอยากจะสุ่มโบอาให้คุ้มเนี่ยผมมีเทคนิคอยู่นะคือถ้าคุณอยากได้โบอาเนี่ยแล้วคุณไม่มีตัว Stampede เลยเนี่ย ก็ ผมว่าถ้าสุ่มอ่า ซาโบสโมเกอร์แล้วก็บูเลตเนี่ย มันอีกนิดเดียวก็จะการันตีโบอานะแสดงว่าคุณมีสิทธิ์มีโอกาสได้สี่ตัวเลยผมแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะฮะ ก็โอเคเดี๋ยวทำคลิปแยกอีกทีนึงแล้วกันนะผมเผื่อบางคนไม่เข้าใจนะฮะ แต่ว่าบางคนก็อยากได้แค่อยากได้แค่โบอาเฉยผมก็เข้าใจแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาแบบแหวก meta ไหมนะผมผมว่ามันก็แปลกๆเหมือนกันนะที่มันมาเป็นตัว Stampede แล้วมันไม่ limited นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคจริงๆก็คืออยากรู้ด้วยว่า One Piece Film Red เนี่ยมันจะมายังไงนั่นเองนะผมอยากเอ้ยโอ้โหสายวิ่ง มาเป็นโอ้โหแต่ละตัว มาหลอกชัดๆเลยนะผม โอเค โอ้โหแต่มันสี่ดาวออกสี่ตัวเลยวะ มันน่าจะธรรมดานะฮะผมไอดีลีไอดีดองก็อย่างนี้นะฮะ โอเคสายโล่ อืมไม่เป็นไรเพิ่งสี่ร้อยเอ้ยเพิ่งใช้ไปเท่าไหร่เองสี่ร้อยห้าสิบเพชรเองนะ ไม่เป็นไรครับผมชิวๆมาฮะ แต่ก็คือสี่ร้อยห้าสิบเพชรนี่คือยังไม่ออกสักตัวเลยนะผม <laughs> มันก็เริ่มไม่ชิวไงประเด็นเนี่ย โอเคแต่สายโล่มันจะออกเยอะไปไหนวะดูดิโอ้โห โอเคใกล้จะการันตีบัตรดำใบแรกแล้วนะผม โอเค สายวิ่งมาเลยอุ้ยโหผมเผลอกดข้ามมาดิ โอ้ได้เป็นนามินะผมชอปเปอร์โอ้โห โอเคอีกสองครั้งนะจะการันตีบัตรดำแล้วนะผม มา อืมเงียบกริบ โอเคไม่เป็นไร กดต่อฮะ โอเคครั้งนี้จบปุ๊บการันตีบัตรดำแน่นอนนะ โอเคมาเลยโอ้ ก็อย่างนั้นแหละ เออมันก็ตัวเดียวไงประเด็นนะมันก็โอกาสออกก็อย่างนี้แหละผม หลายๆคนเนี่ยน่าจะโดนโบอาตกไปแล้วเรียบร้อยนะผมบอกให้ดองเพชรไว้แต่ก็ อุ้ยมาแน่ตอนนี้อันนี้มาแน่แน่นอนเซ็กแมนมาอย่างนี้อืมเรียบร้อยนะผมโบอาสแตมปีดนะเอ้ยมาจนได้นะผมตัวแรกนะผม โอ้โหการันตีบัตรดำทีนี่คือมาเลยนะ โอเคตอนนี้ก็เท่ากับว่าเวลเจ็ดสิบแล้วนะผม คือที่ผมอยากจะให้ดองเพชรไว้เนี่ยก็คือโอ้โหคุณคิดดูดิเดือนกรกฎาเนี่ย ก็อ่าเดือนกรกฎาเนี่ยตัวตัว legend ก็เป็นโบอาใช่ไหมแล้วไม่แน่ว่าชิกิก็อาจจะมาด้วยนะผมอุ้ยมีโบอาอีกร่างหนึ่งมาด้วยว่ะ คือไม่แน่ว่าเดือนหน้ากรกฎาเนี่ยชิกิอาจจะมานะผมเพราะว่ามีอ่าวันวันพีซเดย์นั่นเองนะ แล้วก็สิงหาเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องเป็น อี เอ็กซ์ แน่นอนนะผมแล้วก็มีอีเวนต์ One Piece Film Red อีกต่างหากนะ ก็คือผมว่าควรเก็บไว้แหละก็คือถ้าโบอามันไม่มาเป็น limited อ่ะผมว่า ยังไงอนาคตก็มีโอกาสได้โบอาอยู่ดีนะฮะ อืมก็เก็บไว้ก่อนแต่ว่าถ้าใครแบบเร่งด่วนอยากได้จริงเป็น waifu อะไรอย่างงี้ก็สุ่มได้เลยนะก็ไม่ได้ห้ามอะไรอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าใครอยากแบบอยากได้ตัวแบบโหดๆมันเล่นนะผม อี เอ็กซ์ ตัวใหม่ๆเนี่ยก็คือดองเพชรไว้ก่อนนะอีกอีกแป๊บเดียวก็จะได้ใช้แล้วผมไม่กี่เดือนนะ โอเค แต่ว่าหลายๆคนก็นั่นแหละโดนตกไปเยอะเลยผมเท่าที่ผมเห็นนะผม โดนตกไม่ว่าผมเสียเพชรไปเกือบพันเลยได้กว่าจะได้เลยแต่ละคนนะ ร้ายจริงๆนะตัวนี้นะผม โอเคผมก็เหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้เวลเจ็ดสิบแล้วนะ คือเงียบกริบเลยผมจะใช้เกือบพันเพชรอยู่แล้วนะผมพันเพชรแล้วเนี่ย พันกว่าเพชรแล้วนะผมเพิ่งเพิ่งได้เวลเจ็ดสิบโหพระเจ้า โอเคไม่เป็นไรฮะ ก็เอาให้มันได้อะเอาให้มันได้เวลร้อยอะ หรือเวลแปดสิบก็ได้เก้าสิบก็ได้อะใช้สัก สามพัน เพชรก็ได้ ถ้ามันยังไม่เวลแปดสิบตอน สามพัน เพชรเนี่ยก็ไม่รู้จะว่าไงเลยนะผมแต่ยังไงก็ต้องเวลแปดสิบอยู่แล้วแหละอุ้ยอุ้ยมาแล้วอุ้ยสวยมาอีกตัวนึงก็ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว เอ่อตอนนี้ ตอนนี้ถ้ารวมการ์ดดำด้วยก็น่าจะแปดสิบแล้วนะตอนนี้ ถ้ามีอ่าการ์ดดำอีกใบหนึ่งก็จะเวลแปดห้าใช่ไหมฮะ โอเคต้องแสดงว่าเหลือสามตัวนะครับผม ขอแค่สามตัวคือเวลร้อยแล้วเนี่ย แต่ว่ามันมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะถ้าสอง สองพันกว่าเพชรแล้ว เวลร้อยโอ้โห กว่าจะได้นะฮะ โอเคไม่เป็นไรครับผม ไปกดต่อครับผม เรื่อยๆนะเดี๋ยวเอาบัตรดำมาอีกใบให้ให้ได้ก่อนนะครับผม แล้วที่เหลือค่อยว่ากันนะผม สายโล่อีกแล้วคือมันออกสายโล่เยอะจังวะเนี่ยอุ้ยแต่รู้ว่าลูฟี่บาวแมนว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องตัวหายากนะครับผม โอเค สายวิ่งมาหน่อยมันไม่ใช่สเน็กแมนนะดิแต่ก็มาเป็นเลจูนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ สามพันห้าร้อยห้าสิบ เพชรนะผมที่เหลือนะฮะ กดไปก่อนแล้วกันนะผม บัตรดำก็ครั้งนี้ก็ได้บัตรดำมาที่สองแล้วนะ อุ้ยเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยเผลอข้ามอย่างประเด็น มาเป็นพุดดิ้งนะผมอ่า โอเคบัตรดำมาที่สองได้มาแล้วนะ ก็บัตรดำเดือนนี้ก็เกลี้ยงแล้วนะผม กดต่อไปเลยนะชิวๆ ไป อืม ซินยอพิงนะผมดีนะที่สคริปต์มายังไงก็ออกมาแต่ละตัวโอ้โหสายวิ่ง เออ มาหน่อยมาหน่อยอะ มาหน่อยโอ้โห อ่ะอีกสักสี่ร้อยเพชรแล้วกันนะผม อืมจริงๆก็อยากจะกดให้หมดเลยแต่ก็คือแบบเออมันก็ เดือนนี้ก็อยากจะใช้มันคุ้มๆหน่อยอ่ะเดือนนี้ จริงๆก็จะสุ่ม ห้าพัน เพชรแหละแต่คิดดูดีกว่าจะออกบัตรดำก็หมดแล้วโอ้โห แต่ถ้าอยากดูก็ผมก็ทำไม่ได้แหละแต่ว่ากลัวมันเปลืองไงประเด็นนะ โอเค ก็รอตัวอื่นแล้วกันนะเดี๋ยวเผื่อตัวอื่นผมจัดเต็มไงตัวสเต็ปเดือนนี้นะผม เอ่อตอนนี้ก็เงียบกริบฮะ เงียบกริบไปนานมากแล้วนะผม สายวิ่งมาหน่อยอืมเนโกะมาโมชินะผม เออ โอเค เมื่อกี้เนโกะมาโมชิป่าวะจำไม่ได้แล้ว สคริปต์โอ้โหสวยสวยสวย แปดสิบแล้วนะผมเอ่อแปดสิบบวกบัตรดำสองใบเวลเก้าสิบเลยเอ้ยเก้าสิบก็โอเคแล้วเนี่ย ผมว่าสุ่มให้เหลือสักสามพันดีกว่า แล้วก็ น่าจะพอแล้วเวลโอ้ยโอ้ยเฮ้ยนี่โบอาสามล่างแล้วอะตอนนี้มีร่างเก่าแล้วก็อ่าร่างใหม่ล่าสุดนะผมแล้วก็ร่างใหม่สแตมปีดอีกร่างหนึ่งก็ ใส่เหรียญได้เลยนะ <laughs> ได้เหรียญแล้วนะเนี่ยตอนนี้ เออโอเค ก็ได้อยู่แหละ อ่ะโอเคประมาณนี้แหละมันมันไม่ได้ก็ไม่ได้แหละคือบัตรดำผมหมดแล้วไม่อยากจะสุ่มเพิ่มนะฮะ ก็สรุปก็คือได้มาเวลเก้าสิบนั่นเองนะผมเราก็ไปกดบัตรดำกันก่อนนะฮะ อืม อ่าสองใบนะโอเค มาแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งนะผม อ่าเวลแปดห้าโอเคก็ อีกสักตัว มา เวลเก้าสิบไปครับผมเก้าสิบก็โอเคแล้วแหละมันก็ไม่เกลือมากใช่ไหมนะสองพันเพชรอะ <laughs> มันก็เกลือแหละเออจริง ถือว่าแบบเกลือไปผมแล้ว อี เอ็กซ์ ใหม่ก็อาจจะดวงดีนะอะไรอย่างนี้เพราะไอไอ อี เอ็กซ์ ใหม่เนี่ยผมจะสุ่มไอใน ไอ ดี หลักด้วยนะผม ไอ ดี หลักผมก็เกือบครบ สองพันห้าร้อย เพชรแล้วผมกว่าจะดองได้นะเดี๋ยวผมจะแชร์เทคนิคดองเพชรด้วยผมง่ายๆเลยเดี๋ยวรอทำคลิปแล้วกันนะ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะผมใครมีความเห็นไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะผมนี่ผมตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ